บิ๊กตู่ไม่เอาด้วย เบรกคำขอถอดแมสประชุมสภา ชี้ไม่มีใครได้อภิสิทธิ์ยกเว้น นางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า จากกรณีที่ประชุม 4 ฝ่าย เตรียมความพร้อมการประชุมสภาผู้แทนราษฎร หลังมีพระราชกฤษฎีกา เรียกประชุมรัฐสภา สมัยประชุมสามัญในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ โดยจะขออนุญาตในคำสั่ง เรื่องการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา เมื่อออกนอกเคหสถาน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 ได้พิจารณาแล้วไม่อนุมัติคำขอดังกล่าว โดยเห็นว่าอยู่ในช่วงการระบาดขั้นรุนแรง มีความเสี่ยงต่อการแพร่กระจายของโรคได้ง่าย